ดูสิ
Now there's a leading man if I...
มีอะไรทำ
Hello there. What brings a fine specimen like yourself to my humble
สวัสดี อะไรดึงดูด คนชั้นเยี่ยมอย่างคุณมายังสถานที่อันแสนเรียบง่ายของผมกัน
Establishment? This place looks like a schoolhouse.
สถานที่งั้นเหรอ ที่นี่ดูเหมือนโรงเรียนมากกว่า
Thinking, have you not seen the future, my friend?
ช่างเป็นความคิด ที่คับแคบจริงๆ คุณไม่เคยเห็นอนาคตหรืออย่างไรเพื่อนเอ๋ย
We make dreams!
เราสร้างฝัน
Not a devotee of the cinematic arts.
คุณไม่ใช่ผู้ที่ชื่นชอบศิลปะแห่งภาพยนตร์อย่าง นั้นเลย
Arts is what you call it?
ศิลปะคุณเรียกมันว่างั้นเหรอ
Granted, I only have a poor imitation of the true Nickelodeon.
จริงอยู่ที่ ผม มีแค่เครื่องเลียนแบบนิโคโลเดียนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
That is why I am to build my new film studio and make New Austin, with its cheap land and fine climate,
แต่ นั่นแหละคือเหตุผล ที่ผมจะ สร้างสตูดิโอแห่ง ใหม่ ทำให้เมืองนิวออสติน ที่มี แต่ที่ดินราคาถูกสภาพ
the second center for the motion picture industry.
อากาศดี กลายเป็นศูนย์กลางแห่ง
Hell, a couple good years and
ที่สองของอุตสาหกรรมภาพยนตร์
be here.
อีกไม่กี่ปี
I'll produce
ทุกคนจะย้ายมาที่นี่
adventure stories,
ผมจะสร้างภาพยนตร์แนวผจญภัย
as well as
รวมถึง
melodramas for the ladies,
ดราม่า สำหรับ
and even some fantastical shorts for children young and old.
สุภาพสตรี หรือแม้แต่ หนังสั้นแฟนตาซีสำหรับเด็กและเ ยาวชนทุกวัย
Heard there's an old ranch ripe for exploitation just north of here.
ได้ยินมาว่ามี ฟาร์มเก่าแก่ อยู่ทางเหนือของที่นี่
Apparently the owner is a frequent lover
ดูเหมือนว่าเจ้าของจะเป็นขาประจำที่โต๊ะ
and loser at the liar's dice tables over at
ลูกเต๋าโกหก ที่ Thief Land Landing อยู่บ่อยๆหากคุณ
Thieves' Landing. If you could do me the favor to wrest control from him,
ช่วยผม แย่งที่ดินนั้นมาจากเขา
I'd reward you quite highly.
ผมจะให้รางวัลคุณอย่างงามเลย
A career in the arts awaits.
งานในสาย ศิลปะรอคุณอยู่
I'll see what I can do.
ผม จะดูว่าผมทำอะไรได้นะ
Not much of a high-stakes gambler, and
ผมไม่ชอบ เล่นการพนันสักเท่าไหร่นะ
movies seem like drivel.
และหนังของคุณก็ดู
Dribble?
ไร้สาระ
No, sir.
ไร้สาระเองงั้นเหรอ
We speak to a man's soul.
ไม่ครับท่าน เราพูดถึงจิตวิญญาณแห่ง ผู้ชาย
Listen, if you run into a chap named Spatchcock, tell him to get back to work.
ฟังนะ ถ้า คุณมันเจอบังเอิญเจอผู้ชายที่ชื่อสเปคคอกบ่อยเขากลับมาทำงานด้วย
Who?
ใคร
Spatchcock.
สเปคคอกไง
Trained as the finest gunslinger and hero in motion picture history.
ถูกฝึกมาเพื่อเป็นนัก แสดงมือปืนและฮีโร่ที่ดีที่สุดในยุค
Then the fool began to believe it was for real.
จนกระทั่งไอ้โง่นั่นคิดว่ามันเจ๋งจริง
And now he's run off to become a gunslinger.
ตอนนี้ มันกลายไปเป็นมือปืนจริงๆซะแล้ว
For real. Heard he's at Benedict Point.
ได้ยินว่ามันอยู่ ที่เวเนดิกพอยต์
Fool will have himself killed
ไอ้โง่นั่นจะ ทำตัวเองถูกฆ่า ถ้าคุณไม่ช่วยเขา
if you don't help.
If I see him, I'll tell him.
โอเคถ้าเจอเดี๋ยวบอกให้แล้วกันนะ
A producer credit awaits, sir.
ผมจะใส่ชื่อคุณในฐานะโปรดิวเซอร์ให้ด้วยนะครับท่าน <laughs> มันไปนอนเก๊กทำไมวะนะ <laughs> อ่ะ เล่นไอ้นี่เสร็จละ รวย โอเค ไอ้นั่นคงได้ที่ดินละ
Can I interest you in a game of dice?
ไปหาสเปค คอก ที่พอยต์ โอเค เดี๋ยวเข้าไปแล้วกัน มี quest หลักอยู่เนี่ยเป็นเล่น quest หลักก่อน ดูซิไอไอริชมันทำอะไร
Up, sister.
เอาขึ้นซิสเตอร์
Put them up.
ถกมันขึ้นไอริชมึง
Irish, what are you doing?
ทำอะไรวะ
Who the hell are you?
เอ็งเป็น ใครวะเนี่ยเอาไอ้นั่น
Give me that.
มา
I'm your old friend Amnesia.
เพื่อนเก่ามึงไงฮะไอ้คนสมองเสื่อม
God, blimey.
And I've come to tell you,
โอ้ย อะไรวะเนี่ยฉันมาเพื่อบอก
if you ever pretend to forget my name or your debt to me again,
แก ถ้าแกลืมชื่อฉันหรือหนี้ที่ฉัน มีให้แก
I'll make sure you reach heaven before these two ladies.
ฉันจะทำให้แกขึ้นสวรรค์ก่อนสองสุภาพ สตรีตรงนี้อีก
Get down there!
ลงไปนอนเลยมึงอะ
Oh, oh, Mister Marston.
อ๋อ คุณมาสตันนี่เอง
How are you?
เป็นไงบ้างครับ
Ashamed. Ashamed to know you.
อับอายอายเหลือเกินที่รู้จัก
What the hell's wrong with you, robbing these gentlewomen and ladies of the Lord?
มึง มึงเป็นบ้าอะไรถึงได้มาปล้นสองสุภาพสตรีและ
I thought they was doxies.
ผู้มีศรัทธาต่อพระเจ้า
Ladies,
ฉันคิดว่าเธอเป็นโส
I'm sorry about this man.
โอ้ยขอโทษด้วยนะครับคุณ
He's unfortunately lost his mind to the demon drink.
ผู้หญิง พวกเขา เสีย
At least I hope he has and he wasn't this stupid all along.
สติไปแล้วเพราะเรา ปีศาจเหล้า นะ อย่างน้อยผมก็หวังว่าเขาจะไม่โง่แบบนี้
So, uh,
ตลอด
please excuse us.
ดังนั้นเอ่อโปรดให้อภัยพวกเราด้วย นี่
Now, Irish,
ตอนนี้ไอริช
that Gatling gun doesn't work. I find that rather upsetting, don't you?
ปืนกลนั้นใช้ไม่ได้
Oh, heartbreaking.
ฉันรู้สึก หงุดหงิดมากเลย แ กไม่คิดงั้นเหรอ
Which is why I was just coming to see you when the drink got the better of me.
น่าเศร้าใจซึ่งเป็นเหตุผล ที่ผมกำลังมาหาคุณแต่เหล้า
Ah,
ทำให้ผมไม่ค่อยเต็มซะก่อนนะ
come on.
ไปกันเถอะ
I know where we can find
มาดูกัน ว่า
parts for you.
เราจะหาอะไรอะไรได้ไหม
Ah.
โอ้ยให้ตายเถอะ
How about a drink or two, mister?
Sorry, ma'am. I'm a married man.
Looking at? Huh? What you looking at? What you looking at?
I can't stand to see a man walk around with such a dry pecker.
Huh?
Can I help?
Drunk as I am, my prick's in fine working order.
What a lusty specimen you are. I like that.
กดอะไรกับมันอะ
That fresh air's got me head spinning like a top.
โอ้ อากาศ ทำให้ผม
Can't be good for a fella.
หัวหมุน เหลือเกิน
Shut up, you lazy drunk,
หุบปากซะ ไอ้ขี้เมา
before I stop your head spinning with a bullet.
ไม่งั้นฉันจะหยุดหัวหมุนของแกด้วยกระสุน
I resent that, Johnny. I've been working like a beaver on your behalf.
ฉันไม่ พอใจเลยนะ ฉันทำงานหนักให้ คุณมาโดยตลอด
You've been working like a weasel on my behalf.
แต่ฉันว่าแกทำงานหนักเพื่อตัวเองมาโดยตลอดนะปล้นสะดมผู้หญิงที่
Bushwhacking defenseless ladies of the cloth?
ไม่มีทางสู้เนี่ยนะ แกถูกเลี้ยงมาด้วยนม
You must have been raised on sour milk, Irish.
บูดแล้ววะ
What are you talking about?
คุณพูดอะไร น่ะ
I'm a good Catholic boy.
ผมเป็นเด็กคาทอลิก ที่ดีนะ
You're a booze-blind coward.
แกมันคนขี้ขลาดตาบอดเพราะ เหล้า
And you're a hypocrite, Marston.
คุณก็เป็นคนหน้าไวหลัง หลอกมาสั้นแกก็ปล้นคนบริสุทธิ์มามากพอ
You've robbed just as many innocent folks as me.
I tried to only rob those who had more than they deserved.
กับฉัน ฉันพยายามปล้นเฉพาะคนที่ได้เปรียบกว่าที่ควร จะได้เท่านั้น
Christ, the church has more money than anybody.
พระเจ้าโบสถ์มีเงินมากกว่าทุกคนซะอีก
Where are we going, Irish?
เรากำลังไปไหนเนี่ยไอ ริช
Just to the warehouse here in Thief Landing.
แค่ไปโกดังตรงนี้ในตีฟ แลนดิ้งเนี่ย
I'm telling you, Johnny boy, it's all set up.
จอห์น ฉันบอก แล้ว
We're meeting this pal of mine at the back door of the office, Hobbleton's feller by the name of Shaky.
ทุก อย่างพร้อมแล้ว ฉันจะไปเจอกับเพื่อนของฉันที่ ประตูหลังของออฟฟิศ มันพูดติด อ่างน่ะมันชื่อแช็ก
And he's got the ammunition we need?
กี้ แล้วเขามีกระสุนที่เราต้องการ
Jesus, stop fretting, will you?
ไหม
I knows about guns front, back, and sideways.
พระเจ้าเลิก กังวลได้แล้ว ฉันรู้เรื่องปืน
You're gonna be real familiar with mine if things keep on this way.
ทุกด้าน เลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อ ไปนายจะได้รู้จักปืนของฉันดีแน่ ไหน นี่
This is it. Come on, Smiler.
นี่ละ ไปกันเถอะ ไหน เปิดอะไร เปิดออกไหมเพื่อน หืม ต้องให้ช่วย ไหม
Well, I'll be buggered. This door was supposed to be unlocked.
เปิดมาอยู่แล้วนะ ไอประตูนี้มันต้อง เปิด ได้สิวะ
Oh, well, we'll go around the back. Shaky's probably waiting for us there.
โอเค เ ราไปดูข้างหลังเถอะ เชคกี้อาจจะรออยู่ข้างหลัง
I'm beginning to lose my patience.
ฉันเริ่มจะหมดความอดทนกับแกแล้วนะ ไป ไหน ด้านหลังของมึง
I'm starting to think you're soft on me, Johnny boy.
ฉันเริ่ม คิดแล้วนะว่านายใจอ่อนกับฉันจอห์นนี่
Can't even sneeze these days without you being there to catch the drip.
บอย ทุกวันนี้จามที ไรนายก็ต้องมา คอยรับน้ำลายฉันแล้ว
This is your last chance, you good-for-nothing shyster.
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของแก
You've already wasted too much of my time.
แล้วไอ้คนขี้โกง แกทำฉันเสียเวลามากเลยไปแล้ว จริง มึงวิ่งไม่ได้วะ <laughs> เดินชิวเหลือเกิน
Keep your eyes open. Shaky's all right, but I don't trust the gang of fools he runs with.
คอยดูไว้ให้ดี เช็ค กี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ฉันไม่ไว้ใจแก๊งของมัน
Shaky's made the arrangements,
เช็คกี้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
he'll...
และมันจะอ้วก
Oh, shite.
เกิดอะไรขึ้นวะ ชิบไปงละ
Sounds like Shaky's only gone and got himself found out.
เหมือนเช็คกี้จะถูกจับได้นะ
All right. Now all we have to do is find out who you work with.
เอาละ ตอนนี้เราก็ต้องมาหาเจอแกทำงานกับใคร
Shaky,
ได้ยินฉันไหมเช็คกี้
you wretched fucking son of a whore.
ไอ้ลูก สารเลว ลูกนางโส
Ma again!
ไปตายซะ โอ้ย
Labor relations don't sound like they're exactly
ดูเหมือนความ สัมพันธ์ด้านแรงงานค่อนข้างจะ
at an all-time high.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Uh, you sneak in and get poor Shaky loose.
คุณ แอบเข้าไป
I'll go get the wagon.
ช่วยเช็คกี้ผู้น่าสงสารมา เดี๋ยวฉันไปเอาเกวียน
Good luck, Marston. He's a good man, that Shaky.
โชคดีนะมาสตัน เช็คกี้เป็นคนดี อุ้ยแล้วไอ้นี่แม่ง
All right, work your usual magic.
แหม
I'll go get the wagon ready.
มา ใช้มนต์ของคุณซะ เดี๋ยวผมไปเอาเกวียน ไอ้เวน แม่ง อะไรอะ เดินช้าๆเลยย่อง avoid detection จะนั่งทำไม ปีนขึ้นไป Sneak in through the window นี่เหรอ ได้เหรอ หรือว่ามี window ข้างบน เฮ้ย แกได้ยินนั่นไหม เฮ้ย ไม่ได้ยิน มันก็เสียง เสียงตัวอะไรไต่เพดานทั่วไปหรือเปล่า ย่อง ไปกูย่อง
I'm gonna give you Jesse good and hard.
กระโดดอัดอยู่ข้างล่าง อันนี้ครับเฮ้ยโอ้โหทีนี้มึงไม่ได้ยิน แล้วมัน stealth อะไรได้อะไม่เห็นมีปุ่มอะไรให้กดเลย ไม่เห็นกูจริงเหรอวะโอ้โหยิงจ่อๆมันไม่รู้ว่ามา โอ้ยมันโยก
Just drop the gun! It ain't worth it!
Her. I th- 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 th-
ขอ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 บคุณขอบคุณมากครับคุณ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 
thank you for your kindness, mister. I th- th- thought I was a dead man.
คุณคุณ ผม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 คิดว่า
My kindness is only as good as the bullets you can fetch up for me and your friend Irish.
ผมตายซะแล้ว เพราะเมตตา ผมมีค่ากว่าต่อเมื่อ คุณหากระสุนมาให้ผมและ
Let me down,
เพื่อนของคุณไอ
you'll be a dead man.
ริช ถ้าทำให้ผมผิดหวังแกตาย แน่
This is gonna be one hell of a fight.
นี่จะเป็น เป็นศึกที่โหดร้าย
Let's head for the door. Follow me.
ไป ที่ประประตู ตามผมมา
I need to get out of here!
โอ้ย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 แล้วคุณลุกทำไมเนี่ยเออเออ ตกใจเลยนึกว่าใครมันหลบอยู่สองตัวตรง
That, that Winchester of yours ought to make short, short, short work.
นี้ ไอวิเซนเซอร์เออจะจะ
Let's get the hell out of these towers.
ยิงไอ้พวกขี้คาดนี่ให้ หมด
Shit nail.
จะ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 ยิงอยู่
I'll take you, you y'all, y'all on.
ฉันจะจะ จะจัดการการ
All right, let's get out of here while we got the chance.
แกให้ หมด ตอนนี้ไปไปไป ไปก่อนที่จะหมดโอกาส
Open the door. I got, got you covered.
เอาเปิดประตู <laughs> ยากเหลือเกินชีวิต
There's a bunch more of them out by the, by, by the crate.
โอ้ย มันมันมันมีเยอะๆๆเหลือเกินตรงกล่อง ได้มึงไม่ช่วยกูยิงเนี่ยแล้วมึงถือปืนไว้ประดับนี่ไงวะฮัลโหล ช่วยกูยิง เออ
We got, got most of them.
ดูเหมือนว่าเราได้มันเกือบหมดแล้วไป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 หากระสุน
This way.
ตามเชคกี้ไป ไหนกระสุนอยู่ไหนเชคกี้
Look out! More of them bastards!
ระวังไอ้พวกนี้มาอีกแล้ว
Watch out!
ไม่โดนเฉย โอ้ยยิงไม่มองด้วยเทพจัด
I dropped a hundred fools like you!
ไหนตัวอยู่ไหนอะ มี มีแต่เสียงไหนตัววะ ฮะ เฮ้ยเจอเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย
Well,
ไอ้นี่โผล่มา
anyone still moving?
โผล่มานั่ง โชว์
Or am I done here?
เฮ้ยขอลุ้นหน่อย
You got anything interesting, friend?
ไอ้เชคกี้กระสุนกูอยู่ไหน
Now we're even.
เราหายกันแล้วนะ หายกันครึ่งเดียวเชคกี้แกยังติดหนี้ฉันเรื่องมอร์ฟีนยาระงับประสาทของเชค กี้ นะ
You'll you'll get your half.
แกจะได้ส่วนของแกไปมากกว่านั้นอีกไอไอไอ
More, you dirty
ไอไอสารเลว
fucking snake.
All right, gentlemen.
จะจะดีขึ้นแล้ว เอ้ยเอาละสุภาพบุรุษไปกันเถอะ
Let's go.
Fuck, fuck, fuck,
เงี้ยไอ
fuck, fuck,
เบนเอ้ย
fuck.
อ้ายหูบริสุทธิ์ของ ฉัน
All right, hop on. I'll get us out of here.
เอาล่ะ ขึ้น ไปเราจะไปกันแล้ว
Idling, fella. Did you have fun in there, you and Shaky?
สนุกกันไหมในนั้นน่ะ คุณกับเชคกี้
Killed a lot of men for this damn machine gun of yours.
ผมฆ่า คนไปเยอะเพื่อปืนกล
I'm sorry I missed all the dramas.
บ้าๆของแกเนี่ยแหละ ฉัน เสียใจสำหรับเรื่องดราม่าทั้งหมดนะ
You always miss all the drama.
แกพลาดเรื่องดราม่า
There must be cobwebs growing on that holster of yours.
ตลอดเลย คงมีใยแมงมุมที่ขึ้นปืนของแกแล้วแหละ
Someone's got to drive the wagon, don't they?
ใครสักคนก็ ต้องเป็นคนขับม้าสิ
Teamwork, Johnny boy. That's my game, not just the glory like you.
การ ทำงานเป็นทีมไงจอห์นนี่บอย นี่คือเกมของ ไม่ใช่แค่ความรุ่งโรจน์ของแกอย่างเดียว มา แล้วอ่ะ
You're gonna run out of bullets if you keep on like that.
ยิงก่อนเลย
Damn, I knew they wouldn't give up that easy.
เอ้ยเอ้ ยฉัน ว่าแล้วมันไม่ยอม
Hold them off, Johnny.
แพ้ง่ายๆแน่
I'll get you back to McFarlane.
กันมันไว้ จนกว่าจะถึงฟาร์มคุณแม็กฟาเรน
Christ, more sons of bitches!
ตายสิสารเลวนี่เยอะจริง
I don't like this, Marston. Me heart's beating like a bloody drum.
ฉันไม่ชอบนี่เลย
Just drive, Irish.
หัวใจฉันเต้น เหมือนกองเลย
You're acting like a schoolgirl.
ขับไปนะไอริช ทำตัวเป็นเด็กไปได้
I'm telling you, Irish,
ฉัน บอกแกแล้วไอริช
that machine gun had better work after all this.
ปืนนี่มันต้องใช้งานได้แล้วหลังจาก
Don't you worry. You won't find a finer piece of artillery west of Dublin.
ที่เราทำมาทั้งหมดไม่ต้อง ห่วงนะคุณหาที่ดีกว่า นี้ไม่ได้หรอก
Get that feller on the bridge.
มีคนอยู่บนสะพาน
Jesus, we really ruffled a few feathers back there.
เห็นตายสิเราไป ทำให้ใครหลายคน ไม่พอใจ
Seems like half New Austin wants me dead.
เขาสินะ ดูเหมือนว่าครึ่งหนึ่ง ของ
They're not giving up, are they?
ออสติน อยากให้แกตายนะ ผมมันไม่ยอมแพ้เลย
Yeah,
อืมกระสุนจะ
you gonna play nice?
หมดแล้ว
I don't know if I can take much more of this.
ปืน
They're shooting right at me.
ผม ไม่รู้ว่าผมจะทน มากกว่านี้ได้ไหมมัน
Saints no lie.
ยิงมาที่ผมไอ้ตายเหอะมีเหลือกันกี่คนวะเนี่ย
How many are there? Hell of a team, me and you. We should consider making this a more permanent partnership.
เป็นทีมที่ดีใช่ไหม ล่ะเราควรตัดสินใจว่าเราจะเป็นคู่หู
I think I've about had my fill of liars in this life, partner.
ตลอดไปนะ ฉันคิดว่าฉัน คงเบื่อพวกโกหกไป ตลอดทั้งชีวิตแหละ
Well, I think you're ready for Fort Mercer.
ฉันว่าแกพร้อมสำหรับ ป้อมเมอร์เซอร์แล้วแหละ
You got enough ammunition here to take down a small country, feller.
แกมีกระสุน มากพอที่ จะทำลายประเทศเล็กๆ ได้เลยนะ
I'm gonna need it. Bill Williamson's got himself an army.
ฉันต้องการมัน บิลเลียนสันแม่งมีเป็น กองทัพเลย
So I guess this is where we part ways, Johnny Marston.
ฉันคิด ว่านี่คือที่ที่เราแยกกันนะ
Or maybe not, friend.
หรืออาจจะไม่ เพื่อนแกต้องอยู่
You're gonna be right alongside me when I take on that fort.
ข้างฉันตอน ที่ฉันไปบุกป้อมนั้น
After all you put me through, it's time you pulled the damn trigger for once.
หลังจากที่ แกพาฉันไปทั้งหมด แกต้องยิง คนสักคน
Show me what a big, bad killer you really are.
โชว์ให้ฉันเห็นว่าแกเป็น คนเจ๋งแค่ไหน
Uh, yes, of course. What am I thinking?
เออ
Don't worry, you can count on me.
ไม่ต้อง ห่วงคุณพึ่งผมได้
I just hope I don't steal all your glory.
ผมไม่ขโมยความ
Wouldn't be right or proper.
รุ่งโรจน์คุณไปหมดหรอกใช่ไหม <laughs>
Impressive, Marston.
น่าประทับใจ มาสตัน
We'll have West Dickens's wagon rigged and ready to go soon enough.
เราจะเตรียมรถ ม้าของเวสติเกนให้พร้อมในไม่ช้า ไว้จริงเหอะใจกูต้องไปทำอะไรอีกนะให้เวน เจอแล้วพ่อหนุ่มนักแสดง แหมยืน เก๊กอยู่นี่
Best this all new.
You called Spatchcock?
คุณ ชื่อสไปคอกหรือเปล่า
Well, who's asking?
ใช่แล้ว แล้วแกเป็นใครล่ะที่ถาม
Who do you think is asking?
แล้วแกคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ
Listen, partner.
ฟังนะพวก
Stay cool, or I'll cool you down by putting a hole in you.
นาย ทำตัวชิวๆอยู่ตรงนั้น หรือจะทำให้ ฉัน ยิงกระสุนเข้าที่หัวแก
You been practicing that line all week, fool?
แกฝึกบทนั่นมาทั้ง อาทิตย์เลย เหรอวะเพื่อน
Don't make me come over there and teach you a lesson.
อย่าให้ฉันไปตรงนั้นแล้วสอนแก
Man, I hope you shoot better than you act tough.
โอ้ย ฉันอยากให้แก
That fool really will lose some money.
ยิงเก่งเหมือนที่แก แสดงนะ
Now get up and fight.
มา มาสู้กันเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้ย โดนปืน แล้วถ้ากูแพ้มันทำไงวะเนี่ย Make sure to disarm อ๋อ ห้ามยิง ยิงมือมัน โอเค ไม่แค่หน้าอยากได้มันเป็นๆ โอเค จะพยายามนะ อ่า มีคนดูด้วยวะ
Don't kill me!
โอ้ยอย่าฆ่าผม
Please! I'm just an actor!
ได้โปรดผมเป็นแค่นักแสดง
Go back to work then.
กลับไปทำงานซะ แค่นี้แหละ ง่าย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 โอเค
Somebody up there's got it in for me.
ฝนตก ถึงแล้ว quest หลัก ได้เวลาบุกยังอ่ะ เฮ้ย ได้เวลาบุกแล้ว ได้เวลาบุกแล้ว นี่ จะแก้แค้น มันยิงกู ตอนต้นเกม มันจุดติดได้ไงว่าจอน อ๋อ มันมีหมวกบัง
John?
จอน
Marshal?
นายอำเภอ
Gentlemen!
สุภาพบุรุษ
Uh-huh.
อ่าฮะ
Uh-huh.
อือหือ
It's time. We must go.
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไป
Why? What's happened?
ทำไมล่ะ มัน เกิดอะไรขึ้น
Seth has managed to get himself inside.
เซตแอบเข้าไปได้แล้ว
But we can't leave it too long, or they will soon realize how
แต่เราปล่อยเขา ไว้นานเกินไม่ได้ไม่งั้น
very curious he is and remove him from the premises.
คนอื่นเขา จะรู้ ว่าสงสัยและจะไล่เขาออก
Or slit his throat and watch him bleed to death.
หรือไม่ก็เชือดคอ เขาแล้วดูเขาเลือดไหลตาย
But for a minute, he will delight and amuse them.
แต่สักครู่เขาจะ ทำให้พวกเขาสนุกสนาน
That's when he'll get us inside.
นั่นแหละ เขาจะพาเรา
Okay.
Marshals of the law,
เข้าไปข้างในได้ เฮ้
when the shooting starts, take that as your cue to start awarding each other medals.
เจ้า หน้าที่ทั้งหลายเมื่อ เริ่มยิงกัน ให้ถือเป็นสัญญาณในการมอบรางวัลให้
Huh?
กันและกัน
I mean, take that as a cue to get inside and clean up the mess.
ฮะ ผมหมายถึงให้ถือเป็นสัญญาณให้เข้าไปข้างในและ จัดการความวุ่นวายอ๋อ
All I care about is Williamson.
สิ่งเดียวที่ผมสนใจคือ
It is vital we stop him.
วิลเลียมสัน และต้องหยุดเขาให้ได้
That man is a stone-cold killer.
เห็นด้วย ไอ้นั่นมัน เป็นฆาตกรเลือดเย็น
Williamson's a proud fool.
วิลเลียมสันเป็นคนโง่ที่หยิ่งผยอง
Question is which will win out between his pride and his instinct for survival.
คำถามคือ ระหว่างความหยิ่ง ผยองและสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนั้น อะไรจะชนะ อืม บุกกลางฝนเลยเว้ย มา
Ensconce yourself in the back of my wagon, John, so that we can make our grand
เข้าไป นั่งข้างหลัง รถม้าให้ฉันเถอะจอห์น เพื่อที่เราจะได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ มา เนี่ยรถม้าที่กูไปแข่งมาละโมมาได้เนี่ยนะ
Come on.
ปิดได้เลย ไป เออช่วยหน่อย
All right, good. Now just stay put till I tell you otherwise.
เอาล่ะดีแล้ว ตอนนี้อยู่ตรงนั้น
That scoundrel Seth had better not let us down.
จนกว่าฉันจะบอก ไอ้สารเลวเซต
Once we're inside and I've lulled our adversaries into a false sense of security with some beguiling sales patter, I will give you the signal.
นั่นต้องไม่ ทำให้เราผิดหวัง เมื่อเรา เข้าไปข้างในแล้ว ฉันจะหลอกล่อ ศัตรูให้ ประมาทด้วย คำพูดโน้มน้าว และฉัน
What signal?
จะให้สัญญาณ
The moment you hear a sharp rap on the side of the wagon, rise like the phoenix and start shooting like you've never shot before.
สัญญาณ อะไรอ่ะ ทันทีได้ยินเสียง เคาะที่ข้างรถม้า จงลุกขึ้นเหมือนนกฟีนิกซ์และเริ่มยิงอย่างไม่เคย ยิงมาก่อน
This is it, my dear boy.
นั่นแหละเด็กน้อยของฉัน
The moment of truth. Me and you, John.
ช่วงเวลาแห่งความจริง
One last time into the breach.
ฉันและ นายจอห์น
This is going to have to be the performance of my life.
บุกเข้าไป ครั้งสุดท้าย นี่จะ เป็นการแสดง
I hope my nerves don't get the better of me.
ครั้งสำคัญที่สุดใน ชีวิตฉัน
I'll be honest with you, John, I'm a little jittery.
ฉันว่าฉันจะไม่ตื่นเต้นเกินไป
John?
ฉันบอกตามตรงนะ
John?
It reeks of miracles back here.
จอห์นจอห์น ข้างหลังนี่อบอวลไปด้วย
Thank God.
ปาฏิหาริย์ขอบคุณ
Now be ready with that machine gun, my dear boy.
พระเจ้า เตรียมตัวปืน ให้พร้อมนะจอห์นเจ้าหนู
I'll be a sitting duck in there.
ฉันจะเป็นเป้าหมายนั่งนิ่งๆอยู่ในนั้น เปิดประตูต้อนรับอย่างดี
Hey there!
เอ้ยเฮ้ย
Come on in! Come on in!
เข้ามาเลย เข้า มาเลย
Welcome to my humble abode!
ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังเล็กๆของฉัน เข้ามาเลย ว้าว ว้าว ดีดเลยวะนะ
Greetings, my good men.
สวัสดี
Uh,
ท่าน สุภาพบุรุษทั้งหลาย
what would you say if I said
ท่านจะว่าอย่างไร ถ้าผมบอก ว่า
immortality was at hand?
ความเป็น อมตะอยู่ใกล้แค่
What would you say if I told you I could teach you to fly?
เอื้อม ท่านจะว่าอย่างไร ถ้าผมสอนให้คุณบิน
<laughs> What would you say if I told you I could turn a man into a beautiful woman?
ได้ ท่านจะว่าอย่างไร ผมสามารถเปลี่ยนผู้ชายให้กลายเป็นผู้หญิงสวย
<laughs> Impossible, yes, once, but no more.
ได้ เป็นไปไม่ ได้ใช่ไหม ใช่ ครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว
Gentlemen, I bring you wisdom from the East. I have here in this wagon some of the finest goods, the best medicines, and the newest inventions available for you
ตอนนี้ ผมนำภูมิปัญญา ตะวันออกมาให้ท่าน สินค้า ชั้นเลิศ ยาที่ดีที่สุด และสิ่ง ประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดที่มีให้ท่านและครอบครัว
and your families. Exotic trinkets from the far reaches of the earth,
เครื่องประดับแปลกใหม่ จากดินแดนอันห่างไกล
elixirs that give vigor and strength.
ยาอายุวัฒนะ ที่ให้พลังและความ
And uh, for you men of physical skill and athletic physique,
แข็งแกร่ง และสำหรับท่าน ผู้ชายที่มีทักษะทางกายภาพ และรูปร่างแข็งแรง
this miraculous elixir
ยาอายุวัฒนะ
can
อันนี้
keep the muscles supple and relax the cords.
จะช่วยให้กล้าม เนื้อยืดหยุ่น และผ่อน คลายเส้น
It loosens the joints and gives a feeling of vigor and freshness to the whole system.
ช่วยคลายข้อ ต่อทำให้ รู้สึกกระปรี้กระเปร่าและสดชื่น ทั้งร่างกาย
Why, some men have reported to me that after drinking it for one month, they can chew through steel.
ทำไม ผู้ชายบางคนถึง บอกกับฉันว่าหลัง จากดื่มมันไปหนึ่งเดือน แม่งเคี้ยวเหล็กได้เลยเว้ย
<laughs>
อื้อหือ มึงได้เคี้ยวเหล็กแน่นี่แหละมึง มึงเอาเหล็กเข้าไปเลย โอ้ยโอ้ย
Now, John, now!
ตอนนี้แหละจอนยิงเลยเออเลยมาเอาคืนอยู่แล้ว จัดให้แบบเน้น
That's too damn close.
ๆรอได้ไหม วะ
Dear God, what are you waiting for?
โอ้พระเจ้าแกรออะไรอยู่เอ
How many are there?
อ ผมมันมีกี่คนวะเนี่ย
For the love of all that's holy!
โอ้ย อืม อืม มาเรียงมาเลย โอ้ยยิงจากไหนวะ โอ้ยหลบอยู่หลังถัง มาเรียงมาเลย มีกระสุนให้ไม่จำกัด โอ้โห
Come on! Blast those sons of bitches!
เอาหน่อย ระเบิดพวกมันให้เละ มันมีไปไหนอะ นายอำเภอมาละ
Fucking dang pig! Them cocksucking sumbitches escaped the other side of the fort.
ไอ้พวกสารเลวนั่นหนีไปอีกฝั่งของป้อมได้แล้ว เอาล่ะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะหนุ่มๆ ไปจัดการงานนี้ให้จบ ไหนอะมันยิง มันยิงอะไรทำไมมีแต่แสงจากข้างบนวะ อ้าวเวดิเกนบอกไปแล้วกูไปแล้ว
I think my work
ฉันคิดว่างานของฉันเสร็จแล้วนะ ฉันลาก่อนละ บุกไปข้างหน้า หนีให้ไวเลย <laughs> เวดิเกน อะไร ไปเลยพนมคุ้มกันฉันหน่อย โอเคคุ้มกันอยู่
Burn that goddamn cover, Marston!
ระวังพนมมันมากันอีกเยอะ โอ้ยนี่มันยืนเก๊กนั่นแหละ โอ้โห ยิงทีนึกว่าระเบิดแฟลชแสบตาใช่ไหม ฉันคิดว่าหมดแล้วนะเรามารวมกลับมารวมกลุ่มกันเถอะ หมดละเรามีลำสันนะ อยู่ใกล้กันไว้ หนุ่มๆนั่นคือ
That's the last of them.
คนสุดท้าย
We still can't find Williamson anywhere.
แล้ว เรายังหาวิลเลียมสันไม่เจอเลย เอ้ยไอคนขายน้ำมันงู เอ้ยคุณผู้ชาย
That fool must be hiding.
ขอให้ผมเข้าไปหน่อย
Then it is time to start tearing this place apart and find out where he's cowering!
ไอ้บื้อนั่นซ่อน ตัวอยู่แน่ๆ พวกเราต้อง เริ่มค้นหาที่นี่ให้เละและหาว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหน
Please.
รีบหน่อยครับเปิดประตูให้ไอ้คนขายยา
Get the goddamn gate open and lock it behind him.
สักทีวะ เปิดสักทีสิเว้ยแล้วล็อกขังมันไว้ข้างในจ้า มันมีอะไรอะ
Oh, we've got company, gentlemen.
โอ้ เรามีแขกมาเป็น
These scoundrels have got reinforcements riding this way.
มีกำลังเสริมมาเป็นดงเลยทางนี้โอ้พระเจ้า มันมาเป็นร้อยเลย โอ้โหมาเดี๋ยวกูเอาไปจัดการเอง มา อย่าให้มันเข้ามาใกล้เกินไป อืมมา แต่ชิบหายคุ้มเลยจริง ทางขวาไหนวะนั่นเหรอ โอ้ไกลเกินบางที โอ้โห มา ฉันเห็นพวกมันมากกว่านี้อีก เออ ได้ มาอีกตัวหลบให้ ไหนอะตรงนู้นโอ้โหไกล ก็มันให้หมดมาซ่อน เออ ไหนอะทางซ้ายอะ โอ้ยลองปืนเหมือนกันวะ เออ จะสู้เหรอ หมดยังนู่นน่ะหลัง ยังไงวะน่ะเดี๋ยวมีฝั่ง อืม ไม่รอด ไม่รอด หมดยัง ฉันไม่เห็นอีกแล้ว ฉันคิดว่าเราทำได้แล้วนม
Bill ain't here. We looked
บิลไม่ได้อยู่ที่นี่ เราค้นหาทั่วแล้ว
Hold on! Oh, darn that shit.
ใจเย็นใจเย็น
Mister Marston, we got a live one.
มาเชล ผม
He says,
ผมเจอคนรอดหนึ่งคน
Bill's already run off to Mexico yesterday morning.
มันบอกว่า บิลหนีไปเม็กซิโกตั้งแต่เมื่อวานเช้าแล้ว
Forget him.
อ่าแกจับเขาไม่ได้หรอก
Javier Escuela.
ฮาเวียร์ เอสเค วล่า
He's gone to see Javier Escuela.
เขาไปหาฮาเวียร์ เอสเควล่า
That should make things interesting.
เอ้ยนั่นทำให้เรื่องน่าสนใจขึ้นนะ
Where in Mexico?
ส่วนไหนของเม็กซิโกล่ะ
No.
แล้วกูจะรู้ได้ยังไง
Mexico, you little shit!
<coughs> ส่วนไหนของเม็กซิโกว่าไอ้หนังหมา
Someplace near Chuparosa.
สักที่หนึ่งใกล้ชูพราสโรซา ฉันคิดว่าเขาพูดอย่างนี้นะ
Bandit country.
นั่นมันประเทศของโจรฮ่าฮ่า
Chupa feckin' Rosa!
ชูเปอร์ฟิกกิ้งโรซางั้นเหรอ
Oh, I'll take you there, John.
โอ้ ผมพาคุณไปได้ นะจอห์น
I'm real popular down there.
ผมค่อนข้างโด่งดังเลยแถว
You just meet me at the ferry.
นั้น ไปเจอกันที่เรือ เฟอร์รี่นะ
I've got lots of friends
ผมมี เพื่อนเยอะน่ะ
down south.
ทางใต้
I'll see you at the ferry, Irish.
ได้ เดี๋ยวไปเจอกัน
I just get me things.
โอเค เดี๋ยวผมจะไปเก็บของ
I'm sorry about this, John.
เสียใจด้วยนะ จอห์น
I guess you'll be heading to Mexico?
ฉันว่า
So it would seem.
คุณคงจะไปเม็กซิโกสินะ ดูเหมือนจะเป็นอย่าง นั้น
How is it down there?
ที่นั่นเป็นยังไงล่ะ
Wonderful. A sweet, peace-loving people with a love of social justice.
พิเศษมาก ผู้คนน่ารักรักสงบ รักความยุติธรรมทางสังคม
May you always find coin in your pocket.
ขอให้คุณมีเงินในกระเป๋าตลอดนะ
It's been a pleasure spending time with you boys.
ดีใจที่ได้ใช้ เวลาร่วมกับคุณคุณ
You too, Mister West Dickens. Marshal?
เช่นเดียวกันครับ คุณเวสติเกน
All right, boys,
แล้วก็
that's enough.
นายอำเภอ เอาล่ะเด็กๆพอแค่นั้น อัดนั้นสน่วมเลย ขอบคุณมากเซต เยี่ยมจริงๆ มันโผล่มาแค่ เปิดประตูกับปิดประตูเนี่ยนะใน quest เนี่ย นี่เลยตรงนี้เลยที่กูโดนยิงตอนแรกเลย ไม่เราต้องไปเม็กซิโกแล้วว่ะ ไง ไงครับคุณผู้กำกับ ต้องมาแจ้งอะไรมันอะไรไง
So did you get the deed?
กีแมคเคนนานิวโอเค เอาไปเลย
Go, be on your way.
ไปทางขอบคุณ
Another adventure awaits you, I'm sure.
ซะ
If it isn't the man with the cheekbones.
การ ประจนภัยรอคุณอยู่ อะไรมันพูดอะไรวะ
Good luck.
โชคดี ฮะ แค่เนี้ย มาแล้วคุณลุงผมเก็บดอกไม้มาให้ครบแล้ว
Come on, don't stand on ceremony.
อ่า ไหนคุณลุง
Here's your flowers, Billy.
นี่ดอกไม้ของคุณครับบิลลี่
Thank you.
ขอบคุณมาก
Not many around these parts that help an old man with such a task.
ไม่ค่อยมีคนแถวนี้อยากจะช่วยคนแก่หรอก
Thanks again, stranger.
ขอบคุณมากคน แปลก หน้า
Come on in, have some tea with me and Annabelle.
เข้ามากันเถอะมากิน
I'm sure she'd love the company.
ชาของกับผม กับแอนนาเบลเธอคงจะชอบแน่
All right, maybe just for a minute.
ก็ได้
It's my other half,
นี่แหละอีก ครึ่งชีวิตของผม
lovely Annabelle.
แอนนาเบลผู้น่ารัก
Much obliged.
ขอบคุณที่ต้อนรับครับ
This man helped me find these lovely flowers, Annabelle.
ชายคนนี้ ช่วยฉันหาดอกไม้ที่น่า รักแอนนาเบล
Not half as lovely as you.
แต่ไม่น่ารักเท่า คุณหรอก
No, no, you don't look a day over thirty, ma'am.
โอ้คุณดูไม่แก่เลยนะ
Wait, it's the fine air and the good living up here in New Austin that keeps us so young and full of vigor.
คุณผู้หญิง ก็ที่ นี่นิวออสซิน อากาศดีและ ใช้ชีวิตสบาย ที่จะทำให้เธอเด็กและ
Annabelle was mentioning she wants to go up to
ก ระปรี้กระเปร่าแอน นาเบลบอกว่าเธออยากไปที่แบ็ควอเตอร์
Blackwater, ride one of those newfangled motor cars.
เพื่อที่จะขี่รถยนต์ใหม่น่ะ
No bumpy old horse carriage for my angel.
ไม่ต้องมา ขี่ม้าที่ต้องกระเทือนสำหรับนางฟ้าของฉัน
That's a good idea, Billy.
นั่นเป็นความคิดที่ดีเลยบิล ลี่
I should get going.
ผมว่าผมต้องไป แล้ว
You haven't had your tea.
เอ้ยคุณยังไม่ได้ดื่มชา เลยนะ
And, and Annabelle
และแอนนาเบลก็อบ
baked her special blackbird pie.
เอ่อพายแบล็คเบิร์ดสูตรพิเศษ
Yeah, I'm sorry, Billy. I must have forgot.
เอ่อเสียใจจริงๆบิล ลี่ผมลืม
I've got an appointment with Planet Earth.
ไป ว่าผมมีที่ต้องไปบน โลก นี้
Nice to meet you, ma'am.
ยินดีที่ได้เจอครับคุณผู้หญิง
Farewell, John. Stop by any time.
ลาก่อนจอห์น แวะมา เมื่อไหร่ก็ได้นะ
Oh, we play bridge on Thursdays.
โอ้ เราเล่นบริดจ์ในวันพฤหัสด้วย กูไปเลย กูไปให้ไวเลย อื้อหือ กูไปหาเก็บมาตั้งนาน
Annabelle can sure use a foot bath.
เฮ้แอนนาเบลแม่งหลอนพอๆกับแอนนาเบลที่เป็นหนังเลย
I know your game. You're sweet on her a little, ain't you?
<laughs> ไหนดูมันทำอะไรกับโอ้ไม่มีนะ โอเค